เมื่อผมได้มาอยู่กับคนดังใน TikTok เขาจะชวนเราทำคอนเทนต์ในรูปแบบไหน เราได้นัดเจอกันที่ เดอะคริสตัลเอกมัย เวลาสามทุ่ม ในหนึ่งวันเราอยู่กับคนดังจะเจอกับอะไรบ้าง เดี๋ยวไปเจอเขากันเลย โอเคโอเคบาสอยู่ไหนตอนนี้ ตอนนี้บาสกำลังจะถึงแล้วนะครับ เมื่อกี้โทรมาบอกว่าให้ผมเข้าไปก่อน สวัสดีครับ และนี่ก็คือการทักทายของเราอินฟูนะครับ ยกกล้องขึ้นมาทักทายกันแบบนี้เหรอถูกเปล่าครับ เรากำลังถ่ายทำคอนเทนต์นะครับ อารมณ์ประมาณว่าเจอกันครั้งแรกนะครับ หลังจากบาสลงจากเครื่องนะครับ ก็มาร้านนี้เลย สวัสดีครับ
มาจากอะไรนะ
มาจากเชียงใหม่
จากเชียงใหม่รู้จักกันนานแล้วสามปะรู้จักมาสาม
สาม ใช่
สองสามปีตั้งแต่ดำๆใช่ตื่นเต้นมากมาทานยำกันค่ะ
นี่เป็นครั้งแรกที่เจอ ใช่ วันนี้กินอะไรฮะ
ใช่ <laughs>
ยำและเราก็ได้เจอกับเพื่อนบาสด้วยที่ชื่อชาตรีกินแซมนะครับ และถ้าใครติดตามชาตรีนะครับ พี่เขาได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับสองของประเทศทักษะการประกอบอาหารไทยสู่สากล และบอกเลยวันนี้เป็นโอกาสที่ดีมากนะครับ ได้มาเจอบาสกับเพื่อนบาสคือแบบกันเองมาก ชอบสุดคือ character บาสนี่แหละ
ค่ะตอนนี้อยู่ร้าน After ยำนะคะพอดีว่าชอบกินยำมากลงจากเครื่องบินปุ๊บอะก็เลยลงมาเลยนะคะนี่ค่ะบรรยากาศในร้านนะคะคือปิดร้านกินเวอร์สวยมาก มากลับบ้านเนาะ ดีใจนะตาอุ้ยดีใจนะคะที่ได้เจอ
อะไรนะ ดีใจเหมือนกัน
ดีใจค่ะ
หลังจากที่เรากินเสร็จนะครับ ก็เที่ยงคืนแล้วนะครับ เราก็จะไปตลาดเลียบด่วนต่อนะครับ เรานัดกันว่าจะไปตลาดเลียบด่วนหาถ่ายคอนเทนต์กัน และนี่ไม่ทันไร กระเป๋าบาสนะครับ ก็พังซะละ จังหวะนี้บาสไม่สนใจกระเป๋าแล้วนะครับ ไปสนใจแม่แทนนะฮะแม่ชาตรีกลายเป็นแม่บาสแล้วหนึ่ง
<laughs> อย่าซูมพุงนะคะ
โอเค ได้และถ้าใครที่อยากดูคลิปเต็มนะครับ
แบบ
ตามไปดูได้ที่ YouTube เลย
อีนี่ขยันขับมามึงมึงให้ดูก่อน
กล้องนู้น นี้เรามาเจอกับคนดัง
ดังไฟดังแมบหรือดังแมบ ครึ่งพวงเท่าไหร่
ครึ่งพวง ประเด็นประเด็นคือ
เหมือนเดิมค่ะ
จะไม่ได้
เอาพี่ไม่รู้หรอกว่าเหมือนเดิมหนูมากินบ่อยมากเลยนะพี่ล่าสุดก็น่าจะสองเดือนที่แล้วปะ